สมัยที่พ่อเริ่มเรียนปรัชญาปรัชญากรีก พ่อรู้สึกตื่นเต้นกับความคิดเมื่อ ประมาณ สองพันหกร้อย ปีก่อน เมื่อเราได้ยินชื่อของโซกราติส เมื่อเราได้ยินชื่อของอริสโตเติล ได้ยินชื่อปรัชญาเมธีกรีกโบราณหลายคน ที่มีความคิดสารพัดจะคิด และช่างเป็นความคิดที่ยังตกทอดมาถึงปัจจุบัน และเป็นความคิดที่ลึกซึ้งในบางกรณี อย่างไม่น่าเชื่อ พ่อยกตัวอย่างคนหนึ่งที่พ่อรู้สึกคิดถึงเวลานี้ก็คือทาลิส บางทีอาจจะอ่านว่าทาเลส เขาคิดถึงว่าโลกของเรา ปฐมธาตุที่ทำให้เกิดทุกสิ่งคืออะไร ทาเลสบอกว่าปฐมธาตุคือน้ำ น้ำเป็นบ่อเกิดของทุกสิ่ง น้ำเป็นปฐมธาตุซึ่งเป็น first cause สาเหตุของการสร้างทุกสิ่ง ปฐมกาลบทที่หนึ่งบอกว่า เมื่อพระเจ้าทรงเริ่มสร้าง มีน้ำอยู่ทั่วไป และ สิ่งที่แปลกน้ำน่าจะเป็นส่วนสำคัญสำหรับชีวิต และน้ำกับออกซิเจนหรืออากาศ แยกกันลำบาก เพราะมันเป็นมวลสารเป็นสารเดียวกันหรือเป็นธาตุเดียวกัน ที่เราเรียกว่า เอช ทู โอ ที่เป็นน้ำและหนึ่งในนั้น ก็คือออกซิเจน และไฮโดรเจน ซึ่งเป็นมวลอากาศทั้งสิ้น มนุษย์พยายามไปถึงดาวอังคาร พยายามไปถึงดวงจันทร์ และเมื่อลงไปได้แล้วส่งเครื่องมือลงไปแม้ยังตัวยังไปไม่ถึงสิ่งที่เขาอยากเซอร์ไพรส์ที่สุด ถ้าได้เจอน้ำ กล้องที่เรียกว่าเจมส์เว็บที่ส่องไปในจักรวาล พยายามจะมองหาปัจจุบันเราเห็นชัดกว่าเดิมและน่าตกใจน่าทึ่งที่สุดคือดาวพฤหัส เมื่อพบดาวพฤหัสอย่างที่ไม่เคยเห็นมาก่อน ก็เห็นมวลพายุบนดาวพฤหัส พอนั่งอ่าน แล้วพ่อก็รู้สึกประทับใจพายุที่เราเห็นบนดาวพฤหัสที่หมุนด้วยความเร็วจุดศูนย์กลางเขาบอกว่าด้วยกล้องมันบอกว่าสามร้อยสี่สิบกิโลเมตรต่อชั่วโมง มันเร็วมาก แต่พายุที่หมุนบนนั้นขนาดใหญ่กว่าโลกสิบเอ็ดเท่า ดาวพฤหัสใหญ่ขนาดไหนกันนี่ และเขาก็พบว่า ดาวพฤหัสนั้นอาจจะไม่มีพื้นที่เป็นดินเหมือนเรา อาจจะเป็นแค่หมู่ก๊าซเหมือนดวงอาทิตย์ที่เต็มไปด้วยมวลก๊าซ ความยิ่งใหญ่ทั้งหลายแต่มนุษย์อยากเจอน้ำ เพราะน้ำนั้นแทรกอยู่ในทุกสิ่งและทำให้มีชีวิตพี่น้องที่รัก พระจิตเจ้าและน้ำถ้าเรากลับไปดูปฐมกาลบทที่หนึ่งมีน้ำอยู่ทั่วไปพระจิตของพระเจ้าร่อนอยู่เหนือน้ำน้ำคือชีวิต และจิตนั้นเป็นสิ่งที่แทรกซึมอยู่ทุกสิ่งจริงๆวันนี้เปาโลบอกว่า พระจิตของพระเจ้าอย่างรู้คำว่าอย่างรู้คำนี้ แปลแบบเปรียบเทียบโดยอนุมาน แต่ต้นฉบับคือ scrutinize คือมันไขเจาะลึกลงไปในทุกอนูของทุกสิ่ง จิตของพระเจ้าพระจิตของพระเจ้านั้นล้ำลึกล่วงรู้ถึงจิตใจมนุษย์และจิตนี้เป็นพลังที่ยิ่งใหญ่ ถ้าอยากจะรู้ว่าจิตมีพลังแค่ไหนดูเวลาที่คนเราถูกจิต พ่อแปลกใจว่าทำไมเวลาดูดูดูละครไทยดูหนังทั้งหลายแม้กระทั่งหนังต่างประเทศถ้าเราดูถ้ามีการลงสิงจิตสิงเมื่อไหร่ทำไมมีแต่จิตชั่ว เราไม่ค่อยเจอจิตดีๆมาสิงอยู่ในมนุษย์ มักจะเป็นจิตที่ชั่วร้ายมักจะเป็นถ้าเป็นไทยก็เป็นผีสิง ทำไมเราไม่ได้ยินคำว่าพระสิง ซึ่งอันที่จริงแล้ว ความจริงที่เปาโลยืนยันคือ เราสวมใส่องค์พระจิตเจ้า ชีวิตของเรามีชีวิตนิรันดรมีชีวิตแท้จริงเพราะเรามีจิตและจิตที่เป็นสปิริตเป็นลมกระแสลมนั้น ก็คือปฐมธาตุที่แท้จริงและบรรดาปรัชญาเมธีพยายามจะหาว่าอะไรหนอคือปฐมธาตุสำหรับทาลิสคือน้ำและอีกบางคนบอกว่าเป็นลมเป็นไฟเป็นดิน นั่นคือสิ่งที่เรารู้อยู่แล้วดินน้ำลมไฟ และถ้าเราจะเจาะลึกลงไปน้ำนั้นก็คือกระแสลมที่เป็นจิตและพ่อคิดถึงชีวิตจิตของเราชีวิตคริสตชนของเราพี่น้องที่รักเราเป็นวิหารของพระเจ้าเรามีจิตที่แสนดีของพระเจ้าอยู่ในชีวิต เต็มเปี่ยมด้วยจิตแห่งความดีเพียงแต่ว่าบางครั้งจิตชั่วร้ายปีศาจร้ายสิงและมันร้องตะโกนและบ่อยครั้งชีวิตเราชีวิตเราเวลาที่เราทำสิ่งที่ไม่ดีมากๆเราก็จะบอกว่าโอ้โหทำอย่างกับปีศาจมันสิง นี่คนหรือผีกันแน่ ชีวิตของเรามีผีหลายชนิด ผีความโลภผีอยากได้ผีนานาชนิดที่สิงในชีวิตแล้วจิตของพระเจ้าไปไหน ไม่มีวันเลยที่จิตทั้งหลายเหล่านี้จะเอาชนะจิตของพระเจ้าได้ ไม่มีวันเลยที่ความชั่วร้ายจะเอาชนะความดีได้ พระเยซูเจ้าสั่งมันเงียบและออกไป พี่น้องที่รัก ขอให้จิตของพระเจ้าวิญญาณอันยิ่งใหญ่ของเราที่ได้รับจิตของพระเจ้านั้น เปล่งปลั่งด้วยคุณธรรมด้วยน้ำทรงชีวิต ด้วยน้ำแห่งศีลล้างบาป ที่ที่แห้งแม้แห้งสักเท่าไหร่ ถ้ามีเพียงฝนแรกลงไปพอเห็นในทะเลทรายที่อิสราเอล เวลาที่มีฝนแรกหรือแม้แต่น้ำค้าง ในฤดูที่มีเมฆเยอะหน่อย หญ้าเขียวๆจะมีชีวิตขึ้นมาทันที เราจะไม่ปล่อยให้ความดีของพระเจ้านั้น เป็นแค่รากที่ดูเหมือนตายแต่พระเจ้าไม่มีวันตาย จิตของพระเจ้ามีชีวิตเสมอ พี่น้องที่รักเพราะอยากให้เราอยู่ในสังคมในโลกมีชีวิตพระมากขึ้นทุกวัน การฟื้นฟูชีวิต การที่เราได้ใกล้ชิดกับพระเจ้าได้รับชีวิตจากพระเจ้าและน้ำส่งชีวิตจากพระเจ้านั้นต้องทำให้ความดีในชีวิตของเราไม่ต้องกลัวครับ เมื่อปีศาจร้ายออกไปนั้นมันไม่ได้ทำร้ายไม่ได้ทำร้ายแต่ประการใด และทุกคนต่างประหลาดใจและอะไรล่ะจะทำให้เรา ได้รับจิตของพระเจ้ามากที่สุดพ่อสรุปด้วยถ้อยคำของพระเยซูและถ้อยคำของพระวาจาพระคัมภีร์วันนี้ วาจานี้คือสิ่งใด จึงมีอำนาจอานุภาพบังคับปีศาจร้ายได้ และมันก็ออกไป และเรารู้ความจริงว่าสิ่งสำคัญมากที่ทำให้เรามีจิตวิญญาณก็คือพระวาจาของพระเจ้า พ่อเชิญชวนเราให้ไตร่ตรองรำพึงถึงพระธรรมของพระเจ้า พ่อจะไปรับการอบรมต่อเนื่องเอาพระคัมภีร์ไปด้วยนะ อ่านพระคัมภีร์ทุกวัน พ่อบอกพ่อปราพจน์อ่านพระคัมภีร์เยอะๆ พระวาจาของพระเจ้านี่แหละที่จะพลิกโฉมและทำให้เรามีชีวิตอิ่มด้วยน้ำทรงชีวิต พระวาจาของพระเจ้าจะทำให้เรามีความสุข ทำให้พระเจ้าสถิตอยู่กับเราและอย่าลืมนะพระเจ้ามาเป็นมนุษย์ในโลก มาสถิตในโลกเราใช้คำว่าอะไร พระวจนะทรงรับเอากาย แต่พี่น้องที่รักครับนักบุญเปาโลยืนยันในจดหมายถึงชาวโครินธ์วันนี้จงดำเนินชีวิตอาศัยจิตของพระเจ้าเท่านั้น เราต้องใช้จิตพิจารณาอาศัยพระจิตเจ้าเท่านั้น ดำเนินชีวิตอาศัยพระจิต และตัดสินทุกสิ่งที่ไม่มีใครตัดสินเขาได้ เราเลือกความถูกต้องเลือกความจริงและเลือกความดีแม้โลกปัจจุบันจะบิดเบี้ยวในการตัดสินใจและเลือกแต่การเลือกที่ถูกต้องโดยจิตของพระเจ้านั้นจะทำให้เราเข้มแข็งจริงๆขอพระเจ้าเสริมกำลังพวกเราทุกคนเป็นพิเศษด้วย อาเมน